สุดยังเป็นโน้ตน้ำแข็งหลอดอยู่ครับ ต่อไปครับ FC Subsiam ครับจับตาดูเลยครับ ผิวครับแต่ยังผิวไม่พอครับสำหรับ บาเสิร์ตครับ หมายเลข39ครับ ลำดับที่20ครับใน SS ที่8ครับเหลืออีก2คันครับเหลือหมายเลข5ครับกับหมายเลข93ครับจีมหาชัยครับ โอ้โหออกไปแล้วครับสำหรับ Subsiam ครับ โอ้ Subsiam ไปดีเหมือนกันครับ โอ้ S นี้ครับ S นี้นี่ท้ายขบวนขึ้นครับ ทั้ง2คันเลยครับ อย่างนี้นี่รวม8 SS แล้วนี่หัวตารางมีเปลี่ยนขยับแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านนก NB ครับโนนน้ำแข็งหลอดจะเด็ดถ้ำทองแล้วก็ประเสริฐอนุเวศครับ ลำดับคะแนนเป็นไงบ้างครับอัปเดตหลังจาก S5 ไหมครับยังครับอันนี้วิ่งอยู่ใน SS ที่8ครับ เดี๋ยวรอรวม SS ที่8แล้วเดี๋ยวเราไปเฉลยกันที่ S9 ครับ ว่าใครจะมีคะแนนนำขึ้นมาครับ และทีนี้แหละครับ 2S สุดท้ายนี่มันหยดแน่นอนครับ มหาชัยวิ่งยังครับคันสุดท้ายครับมหาชัยครับ จับฉลากได้เบอร์สุดท้ายครับหมายเลข22ครับจีมหาชัยยังไม่ออกไปแผงฤทธิ์ครับ โอ้ Subsiam ครับดูเกมตรงนี้ก่อนครับ ล้อหลังมันไปขัดครับ ไม่หลุดด้วยครับโอ้ย รถส้มความครับ Subsiam อย่างนี้ โอ้ยโตเสียเวลายาวเลยครับอย่างนี้ ยาวครับอย่างนี้เกินโอ้เบียดหลุดออกไปได้ครับ ต้นไม้ต้นเดียวครับ ลาย challenge อย่างนี้นี่ความกว้างฐานล้อมีความสำคัญครับ บางคันเห็นไหมครับไปแบบเนียนๆเลยครับ ลุ้นครับลุ้นไปด้วยกันครับเพราะผมก็ยังไม่รู้ครับว่าใครนำครับ
ว่าป้ายหลุดด้วย
ป้ายหลุดด้วยเหรอ
ป้ายตรงต้นไม้
ป้ายตรงต้นไม้หลุดครับเอาแล้วครับ
ผ่านด้วย
ถ้าวิ่งอย่างนี้นี่ปัญหาเกิดแน่นอนครับ ถ้าออกไปแบบนี้ป้ายหลุดครับเรียบร้อยครับทรัพย์สยามครับ DNF ครับ อ๋อไม่ครับ ยังวิ่งกดเวลาอยู่ครับ อ๋อมีเวลาครับไม่ครับขอโทษครับ FC 231ครับ94ครับ
ทำไมเอาป้ายหลุดเหรอ
ติดไปกับรถเขา
โอ้ติดป้ายไปด้วยครับ เก็บป้ายไปด้วยครับโอ้โห เรียบร้อยครับทีมงานทานข้าวเรียบร้อยครับเดี๋ยวรอดูครับคันต่อไปหมายเลข5ครับ